อ่ะเปิดภาพมาคลิปนี้หลังจากที่ภาพพี่น้อง เบิ่ง บรรยากาศในหัวในสวนก็หลายแล้วครับผมบัดนี้พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศรอบๆบ้านกันจักหน่อยครับผม ออกมาข้างนอกครับบัดนี้สิไปวัด ไปเบิ่ง เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่วัดก่อนครับผมเนื่องจากว่าอยู่บ้านก็มีบุญกฐินครับผมในวันที่สิบแปด สิบเก้านะครับ ก่อนจะไปวัดครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ อ่ารอบๆบ้านจักหน่อยครับผม เบิ่งบรรยากาศแบบบ้านๆครับพี่น้องป๊าดโธ่เพิ่นเอางัวเอาควายมาล่ามครับผม อ่ะก่อนอื่นสวัสดีทักทายพี่น้องสุผู้สุคนอีกครั้งหนึ่งเด้อครับผม ช่วงนี้ก็ขอต้อนรับพี่น้องสู่ช่องพ่ออุบลคนบ้านๆอีกคือเก่าคือเดิมครับผม เปิดภาพมาทักทายกันมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศ อ่ารอบๆหมู่บ้านจักหน่อยครับผมมื้อนี้ออกมาวัดนะครับก็เลยมา อ่าแวะเบิ่งงานขาวดำเพิ่นอยู่ในบ้านกับพี่น้องบ้านก็เลยออกมา อ่าเส้นรอบบ้านนะครับผม เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องบ้านบ่ได้มาจักเทื่อ ปลาขึ้นเต็มเบิดนะครับพี่น้องแถวนี้ มื้อนี้จะเข้าไปในวัดจักหน่อยครับผมไปเบิ่งเพิ่นเฮ็ดหยังบ่ได้มาเบิ่งนำเพิ่นจักเทื่อครับพี่น้องเพิ่นจัดสิ่งจัดของเตรียมงานบุญกฐินอยู่วัดครับผม ไปไปครับพี่น้องไปเบิ่งนำกันมื้อนี้ว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังเนี่ยเพิ่นแล้วเบิดแล้วมั้งป่านนี้ บรรยากาศครับโอ้แถวนี้ก็มีแต่ป่าแต่ดงครับพี่น้องแถวนี้เป็นป่าเห็ดเนี่ยครับพี่น้อง แต่กี้เป็นป่าย่าง นะครับผม เป็นป่ายางนาครับผมตอนนี้ก็เริ่มเบิดแล้วครับพี่น้อง เห็ดออกดีดีครับพี่น้องแถวนี้ทั้งเห็ดปวกนะครับเห็ดปวกเห็ด เพาะนะครับพี่น้องออกแถวนี้ แต่กี้นะครับผมตอนนี้จักสิมีบ่มีครับผมแต่กี้แถวนี้ป๊าดตั้งแต่ก่อนๆพุ่นครับผม นี่แถวนี้ เพิ่นมาเก็บเห็ดเต็มเบิดเอกแต่กี้ บ่ทันโดนนี่ว่างบ่ทันโดนนี่ครับผมตั้งปีสองปีที่ผ่านมาแต่ปีนี้ก็บ่ได้ออกมาเบิ่งจักเทื่อดอกเพราะวนบ่ค่อยเก็บเห็ดครับผมก็เลยบ่ฮู้ เป็นบรรยากาศ อยู่ท้ายบ้านครับพี่น้องจุดนี้นะครับผมส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นวัดครับพี่น้อง มันกำลังเฮ็ดหยังกัน เดี๋ยวจะไปเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้องผม ไปเบิ่งนำกันครับพี่น้อง มีคนว่าโอ้บ่ได้ออกมาเบิ่งนำเพิ่นจักเทื่อ นะครับบ่ค่อยได้มาจักเทื่อ เพิ่นแล้วเบิดแล้วล่ะคือ โอ้คือสิแล้วล่ะคือมีแต่ผู้เฒ่านั่งอยู่พุ่น ไปไปครับพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศในวัดนำกันครับผม มีก็สิผู้เฒ่าแล้วเพิ่นมาเก็บการเก็บงานครับผม พวกเพิ่นเฮ็ดก็บ่ค่อยได้มาเบิ่งนำเพิ่นครับพี่น้อง พาพี่น้องไปเบิ่งวัดนะครับ วิเศษไพศาลนะครับผมอยู่บ้านพ่ออุบลครับผม บ้านหนองผือ ตำบลโนนตาลครับผม อ่ะเข้ามาบริเวณวัดกันบัดนี้ โอ้ยเพิ่นเตรียมกอง กฐินไว้ แล้วเบิดแล้วครับพี่น้องมันจัดแล้วเบิดแล้ว ยังแต่พวง เอ่อสิ่งของผลหมากรากไม้ครับพี่น้องเสียมา อ่าสมทบแล้วมา ใส่กองกฐินครับผม มีแต่ผู้เฒ่าแล้วเบิดแล้วตัวนี้ แล้วหมดแล้วครับผมก็ยังตั้งแต่พี่น้องในหมู่บ้านก็สิเอาผลหมากรากไม้ครับพี่น้องมาใส่ นะครับผมไปพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนำกัน ศาลาการประเรียน บนหลังคาพญานาคครับพี่น้องผม มีหลังอ่าศาลาหลังนี้หลังเดียวนะครับผมที่ อ่าเฮ็ดแปลกหมู่ครับพี่น้อง ซึ่งก็ข้างบนหลังคาจะใส่พญานาคครับผมเอาพญานาคนะครับผมมีพญานาคอยู่บนหลังคาครับผม ข้างด้านก็จะเป็นกองกฐิน โอ้ก็แล้วเบิดล่ะ แล้วจะเบิดแล้วบ้านนี้ ยังตั้งแต่ของมาประดับตัวนี้ อันนี้หอกฐินซึ่งหอกฐินจะมีไว้ประจำวัดครับพี่น้องมีไว้ประจำวัดนะครับ ทางด้านบนโอ้พระคุณเจ้าตัดหญ้าทวนๆเนี่ยพาพี่น้องย่างเบิ่งรอบศาลาจักหน่อยก่อน ชมบรรยากาศในวัดกันครับผมมื้อนี้ ต้นโพธิ์ใหญ่ ห่มดีเลยครับพี่น้องอยู่นี่ จัดแล้วเบิดครับพี่น้องผม เบิ่งบริเวณวัดกันครับวันนี้ เบิ่งข้างบนเพิ่น อันนี้พ่ออุบลกะแต่กี้พ่ออุบลกะเป็นอ่า แต่เป็นผู้นำหมู่บ้านครับพี่น้องพาชาวบ้านเฮ็ดนี่ศาลาหลังนี้ ข้างบนก็จังซี่ล่ะครับพี่น้องบ่ได้เฮ็ดอันแบบ เพิ่นเดินนี่ยังล่ะจำบ่ได้แล้วล่ะข้างบนก็ใส่พระเทพพนมครับผมเนี่ยใส่เทพพนมอยู่กลางก็เป็นพญานาค กลับหัวลงมาครับผม ไปพี่น้องเบิ่งรอบๆ ไปทางพูนก็จะเป็น ห้องครัวนะครับผม ก็วัดบ่ใหญ่นะครับพี่น้องก็วัดน้อยๆนะครับผมเป็นหมู่บ้านที่บ่ใหญ่ครับผมประมาณร้อยกว่าหลังคาเรือนนะครับ มาทางด้านหน้าศาลาครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นด้านหน้าศาลานะครับ ถอยไปจังหน่อยจะเห็นบ่ชัดใน ทางด้านหน้าก็จะมีพระพุทธรูปนะครับผม พระประธานนะครับ นี่ครับพี่น้องเป็นศาลาที่บ่ใหญ่ปานใดครับพี่น้องก็ใช้งบประมาณก็บ่หลายปานใดดอก อ่าแต่กี้พอวนพาพี่น้อง ในหมู่บ้าน ก่อสร้างนะครับผมก็ เบิด ประมาณโอ้หลายอยู่เด้ครับพี่น้องประมาณเกือบสองล้านพุ่นเด้นี่ ซ้ำนี่ก็ได้นะครับผม ครับด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับพี่น้องผม ไปไปเบิ่งทางผุนป้าโตแม่ครัว กำลัง จัด เตรียมล้างถ้วยล้างซ้ำ ไปเบิ่งทางผุน กำลังจัดเตรียม อ่าจัดเตรียมงานบ้านนี้ เต้นในเบิ่งแหน่ผู้ถือสายยาง ผู้ถือสายยางเต้นในเบิ่งแหน่เต้นดีดีเลยท่านเต้นดีคักเด้ <laughs> ป๊าด มาตั้งปีครับพี่น้องบ้านนี้มาเบิ่งทางหลังวัด ทางหลังวัดก็จะมีกุฏิกลางน้ำครับผม กุฏิกลางน้ำโอ้มีสระน้ำครับพี่น้องร่มรื่นดีครับ เนี่ย มีสระน้ำ มีกุฏิกลางน้ำอยู่นี่มีปลาเนี่ยนี่พี่น้องปลา ปลายังปลาสีสวยงามนะปลายังปลาคาร์ฟบ่นี่ครับผมอยู่นี่ นั่นนั่นนั่นนะปลาตัวมีปลาคาร์ฟตัวเบ้อเร่อเลยครับพี่น้องมึงเนี่ย โอ้ยพี่น้องมึงเนี่ยมันขึ้นขึ้นมา ธรรมดามันจะขึ้นมาให้เห็นอยู่ดิ ตื่นคนบ่ มีปลาคาร์ฟหลายตัวเลยครับพี่น้อง แม่นบ่เป็นปลาคาร์ฟบ่ตัวที่สีสวยงามนะครับผม ใช่ละคือบ่เห็น ตรงนี้ที่แรกเพิ่นว่าสิเฮ็ดสิมนี่ครับพี่น้องเพิ่นว่าสิเฮ็ดสิมบัดนี้ที่นี่ ครับบ่ทราบว่าคนสิฮู้บ่คำว่าสิมนะครับผมแต่กี้ถ้าเป็นสิม ก็คือการเอ่อคล้ายๆอุโบสถทุกมื้อเลยครับพี่น้องผมแต่กี้บ่ทันมีอุโบสถก็จะเฮ็ดเป็นสิมอยู่กลางน้ำนะครับผมเวลาพี่น้องจะบวชลูกบวชหลานบวชพระนะครับผมก็มาบวชอยู่ในสิมนะครับพี่น้อง แต่เวลาเฮ็ดแล้วเฮ็ดบ่ได้ครับพี่น้องผมเป็นสิมบ่ได้เนื่องจากว่า ถ้าเป็นสิมบวชพระ ต้องอยู่ใน อ่าหนองน้ำ จากธรรมชาติครับผม เนื่องจากว่าสระน้ำนี่เป็นการสระน้ำที่ขุดลอกขึ้นมาครับผมมันก็เลยเฮ็ดบ่ได้ครับผม ก็เลยกลายเป็นว่าเป็นกุฏิครับพี่น้องกันให้พระคุณเจ้าขึ้นมา อ่าอยู่นี่นะครับผม ตัวผลเป็นศาลากลางน้ำ อ้าตัวเพิ่นลือออกแถวนี้ อ้าตัวบ่ได้มาจากเถื่อเป็นลือออกเบิดแล้วครับผมแต่กี้มีกุฏิหลังหนึ่งอยู่นี่ เนื่องจากว่าบ่มีพระคุณเจ้าครับพี่น้องก็เลยปวกอิหยังก็กินเบิดครับผม นี่แหละ มื้อนี้พาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศในวัดจักหน่อยครับผม เป็นวัดกับบ่ใหญ่ดอกวัดน้อยๆนะครับผม นี่หงศาลากลางน้ำหลังนี่ก็ลงไปบ่ได้แล้วครับพี่น้องแต่กี้มีบันไดลงไป บ่มีคนซ่อมแซมครับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดแล้วก็ได้บ่มีคนซ่อมแซมก็เลยบ่นี่แต่กี้มานอนเล่นอยู่นี่ก็ได้ครับผม นี่เป็นสะพานลงไปนี่ บ่มีคนมาซ่อมแซมบ่มีคนมานั่น ปรับปรุงซ่อมแซมก็เลยกลายเป็น ว่างเปล่าไปเลยครับพี่น้องผม ยามกลางเว้นนะครับผมแต่กี้ลงไปนอนเล่นอยู่พุ่น ผมบ่ได้ดูแลนะครับก็เลยกลายเป็นแบบนี้นะครับพี่น้องผม แต่บรรยากาศก็ดีดีเลยครับพี่น้องมื้อนี้อยู่กลางน้ำนี่เย็นสบายครับผม ทางพุ่นก็จะเป็นน้ำประปานะครับ เป็นของเทศบาลนะครับพี่น้อง อันนี้เพิ่นว่าสิสร้างอันนั้นว่าสิเฮ็ดกุฏิบ่แล้วครับพี่น้อง บ่แล้วนะครับกุฏิก็เลยปล่อยไว้นี่จังซี่ครับผมบ่มีงบประมาณครับพี่น้องผมก็เลย อยู่แบบนี้แหละครับพี่น้องหลายปีเลยเด้นี่ งบประมาณ บ่มีครับผมก็เลยหยุดชะงักไว้นะครับ นี่ครับ อ่ะครับประมาณนี้แหละครับพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่ง อ่าบรรยากาศรอบบ้านเนี่ยเข้ามาในวัดครับผมมาเบิ่ง อ่า เพิ่นเตรียมงานกฐินนำครับผมก็เลยพาถือโอกาสพาพี่น้องเลาะเบิ่งบรรยากาศในวัดครับผมอ่ะตัดภาพมาบานนี้ก็เข้ามาเบิ่งใน บริเวณศาลาการประเรียนกันครับผมหลังจากที่พาพี่น้อง ย่างเลาะเบิ่งอ่าในบริเวณวัดรอบๆแล้วครับผมบัดนี้เข้ามาในศาลาการประเรียนครับพี่น้องผม มาเบิ่งบรรยากาศทางในครับผม มาเริ่มต้นจากนี่ครับผมพระประธานนะครับพี่น้อง จุดแรกก็คือพระประธานครับพี่น้องผม นี่ครับ ตรงนี้เป็นพระประธานครับพี่น้อง ซึ่งก็จะเป็นภาพวาดอยู่ด้านหลังครับผมเป็นภาพต้นโพนะครับพี่น้อง นี่ครับ ซึ่งรอบๆด้านบนก็จะเป็น ภาพวาดนะครับผมภาพวาดกับสมัยแต่ก่อนก็จะเป็นถ้าเป็นอันนี้ก็เป็นผ้าพระเวทนะครับพี่น้องเวลามีบุญพระเวท นะครับผม ก็จะมีตั้งแต่เริ่มต้นนี่ครับผม เป็นประวัติของพระพุทธเจ้านะครับพี่น้องเนี่ย ไปที่พาพี่น้องเบิ่งรอบๆครับวันนี้ ชมไปด้วยกันครับผม นี่ครับ ส่วนเสาศาลาก็เป็นเสากลมเลยครับพี่น้องเสากลมนะครับ นี่ครับ ตั้งแต่ประสูตินะครับผม ก็เป็นภาพ ประวัติของเพื่อนนะครับผม เวลามีบุญพระเวทนะครับผมมีงานพระเวทบุญพระเวทก็จะเทศ ตามกันต่างๆอย่างนี้นะครับพี่น้องผมเริ่มจากแต่ประสูติ ออกบวชนะครับผม นี่ครับก็ประมาณนี้นะครับพี่น้องทุกคน ก็จะรอบศาลานะครับพี่น้องแต่กี้ก็สมัยแต่ก่อนก็จะเป็นผ้านะครับเป็นผืนผ้า นะครับผมเวลาจะมีบุญพระเวทมากก็ เทศมหาชาติเพิ่นก็จะเทศ ตาม ก็เป็นอันเดียวกันนะครับพี่น้องแต่ว่าถ้าเฮาวาดใส่จังซี่มันก็จะ อยู่ ติดตามฝาผนังก็จะอยู่ตลอดนะครับผมตามฝาผนังไว้จังซี่เป็นภาพวาด ฝาผนังซึ่งจริงๆนี่ก็เป็นไอ้แต่ละภาพแต่ละภาพก็มีคน ซอยนะครับผมเป็นคน ร่วมทำบุญนี่ครับพี่น้องแต่ละช่องเนี่ยนะครับผม บางเทื่อก็มีสองสามครอบครัว ต่อหนึ่งช่องนะครับผม เนี่ย ก็จะมีชื่อทุกช่องนะครับพี่น้องผู้ใด ในแน่นะครับผมผู้ใด ร่วม สมทบทุน นะครับจองการวาดภาพทำบุญใส่วัดนะครับผมนี่จะมีทุกช่องนะครับพี่น้อง เบิ่งรอบๆกับพี่น้องผม ก็เป็นภาพที่ว่าสวยงามครับพี่น้องผมก็ถือว่าวาดงามนะครับผมเนี่ย ส่วนกันตั้งในอันกันต่างๆกับผมก็สิบ่สามารถนะครับอธิบายพี่น้องฟังได้นะครับผมมันก็จะ บางเทื่อก็หูแน่บ่หูแน่นะครับพี่น้องผมแต่ว่ามันก็ บอกไว้อยู่ดอกแต่ก็จำบ่ได้ปานใดครับผม แต่ละกันแต่ละกันนะครับผมเนี่ย ไปพี่น้องพุ่น อ้าตัวเพิ่นวาดงามเนี่ยครับผมถือว่าวาดงามอยู่นะครับพี่น้อง ผมว่าสิบอกพี่น้องผมก็ <laughs> ที่มันผมหยุดคำเว้าไว้เมื่อกี้ผมว่าจะอ่านให้พี่น้องซื้อซื้อแต่ละกันแต่ละกันครับผมแต่ละภาพแต่ละนี่ เดี๋ยวบ่เห็นครับพี่น้องมันอยู่สูงพูนอยู่สูงครับผมซื้อกันของเพิ่นพูนอยู่สูงพุ่น เดี๋ยวบ่เห็นนะครับผมแต่อันนี้หูอยู่ว่าชูชกนะครับพี่น้องนี่ชูชก นะครับผมชูชกเพิ่นมา เอานั่นนะครับผมชูชกเพิ่นตอนที่เพิ่นมาเอาอย่างนี้ มาขอ อันนี้นะพระพุทธเจ้าวะ นี่ครับผม พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับผม ชมบรรยากาศภายในบริเวณศาลาการประเรียนด้วยกันครับผมเบิ่งภาพ ภาพที่สวยงามครับพี่น้อง ถือเป็นวาดงามนะครับพี่น้องผมเนี่ย นี่มาพี่ โอ้หลายเลยครับพี่น้อง อันนี้กันอะไร มหาพล แปดสิบพระคาถานะ นี่ครับการซื้อรายนามผู้บริจาคกันนี่แหละครับผมอยู่ข้างล่างนี่แหละ อยู่ข้างล่างนะครับผม อยู่ข้างล่างจะมีทุกทุกภาพนะครับพี่น้องมีทุกช่องผู้ใดบริจาค จะเขียนชื่อไว้ให้บัดครับผม จะบันทึกชื่อไว้ให้ ทุกช่องครับผม นี่มัทรี เก้าสิบพระคาถานะครับผม นี่มาทั้งพี่ ตอนนี้ก็ใกล้จะจบเลยครับพี่น้องมาถึงนี่แล้วนะครับผม สักบันสักบันก็เท่าใดล่ะ สี่สิบสามพระคาถาบ่ มาทั้งพี่กะ มหาราชนะครับ หกสิบเก้าพระคาถา นี่ครับผม บางทีบางที่ก็ข้างล่างจะย้อนแสงจะหน่อยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นหน้าต่างกระจก นี่ครับผม มาตรงนี้ก็เป็น ยังนี่ โอ้เดี๋ยวผมเห็นครับพี่น้องอยู่พุ่นข้างบนพุ่น ใกล้จะจบแล้วครับพี่น้องนี่ตอนนี้ก็เข้าเมืองนะครับผมนี่เริ่มเข้าเมืองแล้วครับผม ก็มาจบอยู่ตรงนี้แล้วครับพี่น้อง อันนี้ของพ่ออุบลนะครับบริจาคกับครอบครัว อยู่สุดท้ายนะครับผมสุดท้ายอยู่ติดกับพระประธานพอดีนะครับผม เป็นช่องนี้พ่ออุบลนะครับ จองนะครับจองคือ ทำบุญใส่วัดนะครับพี่น้อง นี่ครับผมมาจบตรงที่พระประธาน นะครับผม จุดเริ่มต้นครับผมกับมาจบนี่พอดีครับพี่น้องทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็คงจะลาพี่น้องไปซ้ำนี่ครับผมก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อครับผมที่รับชมคลิปให้ เป็นกำลังใจให้ตลอดมาครับผมมื้อนี้กับพี่น้องโชคดีมีความสุขสุขสู่สุขคนครับผม ขอให้ทุกคนโชคดีมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม ร่ำร่ำรวยๆทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ